คาถาหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ หมายความว่า หนึ่ง อุฏฐานสัมปทา ความขยันหมั่นหาทรัพย์ สอง อารักขสัมปทา ขยันแล้วรู้จักเก็บรู้จักรักษาทรัพย์เอาไว้ สาม กัลยาณมิตตตา การคบเพื่อนที่ดี การมีมิตรที่ดี กัลยาณมิตร สี่ สมชีวิตา การเลี้ยงชีพด้วยความเสมอต้นเสมอปลาย สมดุล ไม่ลำบากเกินไป ไม่สบายเกินไป หากเราปฏิบัติตามสี่ข้อนี้คือขยัน เก็บรักษา คบเพื่อนดี ใช้ชีวีพอเพียง เหมาะสม เสมอต้นเสมอปลาย เราก็จะกลายเป็นเศรษฐีได้